สวัสดีครับ วันนี้ Bangbang ontour นะครับ มี Harley Davidson นะครับ รุ่น Ultra Guide นะครับ ปี 2014 นะฮะ แต่งเต็มครับผม คันนี้ไม่แค่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ลองดูครับผม หน้าจอเราเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ Sony CarPlay นะครับ ท่อเป็น V&H นะครับ เสียงเพราะมาก
เพราะเธอรักเราควรจะเพียงเขา หลายคนต้องการเธอ เพราะว่าฉันนั้นไม่ใช่รักเราแค่เรา